มัธยมศึกษาชัยภูมิ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มีโมเดลบริหารนำพา คือป้ายชัดตัดหญ้าทาสี ป้ายชัดคือเป้าหมายการศึกษา ตัดหญ้าพัฒนากระบวนการ ทาสีนำเสนอผลงาน ให้ลูกหลานชาวชัยภูมิภูมิใจ
สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาชัยภูมิ มีความภาคภูมิใจกับคุณครูที่ใช้ระบบการเรียนการสอนวิชาภาษาไทยมาใช้ให้นักเรียนมีความมีความรักมีความเข้าใจในวิชาภาษาไทย คุณครูท่านนั้นคือ นางสาวอมรรัตน์โชคตระกูลเกียรติ ซึ่งนักเรียนก็เรียกว่าครูผิงเนื่องจากคุณครูอมรรัตน์โชคตระกูลเกียรติ เป็นบุคคลที่ทางสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาได้ลงติดตามตรวจเยี่ยมนิเทศการจัดการเรียนการสอนของครูแล้วพบว่าเป็นบุคคลที่มีคุณสมบัติในเรื่องของการทั้งครองตนครองคนและครองงาน คุณครูอมรรัตน์โชคตระกูลเกียรติเนี่ยชื่อเล่นชื่อครูผิงนะครับแล้วก็อยู่กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย โรงเรียนเมืองพญาแลวิทยา ได้นำเทคโนโลยี เอ ไอ เข้ามาใช้ในการจัดการเรียนการสอนในสาระการเขียนและเรื่องการเขียนในรูปแบบบรรยายที่มีความโดดเด่น สร้างจินตนาการที่น่าสนใจให้สำหรับผู้เรียน โดยมีการบูรณาการระหว่างกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย เทคโนโลยีและก็ศิลปะเข้าด้วยกันอย่างอย่างเหมาะสม นอกจากนี้ยังพบว่าคุณครูคุณครูผิงเนี่ยมีวิธีการจัดการสอนที่หลากหลาย เช่นมีการใช้ BOARD GAME โดยคุณครูได้นำความสนใจของนักเรียนที่เล่นกันในยามว่างมาปรับใช้เป็นนวัตกรรมในเป็นเกมในการเรียนการสอน มีการพัฒนาเรื่องของคำเป็นคำตายคำครุละหุทั้งพยางค์เปิดพยางค์ปิด รวมทั้งคำต่างประเทศในภาษาไทย นักเรียนเกิดการเรียนรู้ด้วยตนเองและกลุ่มเพื่อน มีความสนุกแล้วก็ผ่อนคลายความตึงเครียด เกิดทัศนคติที่ดีต่อการเรียนการสอนวิชาภาษาไทย
การสอนในครั้งนี้ทำให้ลูกๆนักเรียนที่ได้เข้าร่วมกิจกรรมในการเรียนในห้องเรียนมีความสุข และก็สามารถที่จะนำภาษาไทยไปใช้ในชีวิตประจำวันและการศึกษาต่อได้เป็นอย่างดีค่ะ
ครูผิงเป็นครูที่มีเทคนิคทางการสอนดีเยี่ยมนะคะ สามารถเป็นแบบอย่างให้เพื่อนครูท่านอื่นได้ โดยได้รับรางวัลจากครุสภาคือรางวัล ครูผู้สอนดีเด่น สาระการเรียนรู้ภาษาไทย ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ระดับประเทศ นอกจากนี้ครูผิงยังเป็นผู้ที่มีความกระตือรือร้นในการหาความรู้อย่างสม่ำเสมอ
ไม่เพียงแต่การจัดการสอนที่หลากหลายและน่าสนใจนะครับ คุณครูคุณครูผิงเนี่ยยังได้อุทิศตนเป็นแบบอย่างที่ดี ให้โอกาสนักเรียนเรียนรวม และดูแลนักเรียนทุกคนอย่างเท่าเทียมกัน ดังที่ท่านผู้ปกครองได้เคยสัมภาษณ์ไว้
แม่ชอบเวลาคุณครูผิงดูแลลูกแม่ คือเป็นคุณครูที่อบอุ่น อบอ้อมอารี รักเด็กนักเรียนทุกคนเหมือนแม่จริงๆ คนหนึ่งที่รักลูกค่ะ
คุณครูอมรรัตน์เนี่ยเด็กๆ ก็จะมีคำนิยามในการจัดการสอนเกี่ยวกับคุณครูอมรรัตน์หรือคุณครูผิงไว้ว่าวันนี้สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาชัยภูมิ ต้องชื่นชมคุณครูอมรรัตน์โชคตระกูลเกียรติโรงเรียนเมืองพญาแลวิทยานะครับ ที่เป็นคุณครูที่สร้างสรรค์ในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงของโลกที่เข้าสู่โลกยุคดิจิตอลที่ทำให้เด็กได้เรียนรู้พร้อมที่จะดำเนินการพร้อมที่จะก้าวทันในสิ่งใหม่ๆในอนาคตต่อไป ขอบคุณมากครับ
ใจ มัธยมศึกษาชัยภูมิ